สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ คลิปนี้ก็ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับผม ใครที่อยากให้ผมลงคลิปอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเยอะๆให้ยอดวิวคลิปนี้ถึงพันวิวขึ้นไปแล้วผมถึงจะอัดคลิปเพิ่มให้นะครับ ถ้างั้นก็คงจะอัดถึงแค่ อี พี นี้ก่อนนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าอยากให้สอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับ ฝากกดแชร์ให้ยอดวิวถึงเกินพันวิวคลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมกราฟมันขึ้น ขึ้น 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 แล้วทำไมเราถึง sell นะครับ เพราะอะไร เพราะกราฟเนี่ย พอมันขึ้นไป ขึ้น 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 พอได้ไปถึงจุดอิ่มตัวของมันเนี่ย ไปถึงจุดอิ่มตัวของมัน ซึ่งเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ มันก็จะกลายมาเป็นขาลงแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ อ่ะ เรายังไม่รู้อนาคต มันขึ้น ขึ้น ขึ้น ถ้าเราไปกด buy ถ้าเรากด buy โอเค บางทีเรากด buy นี่อาจจะได้กำไร แต่ถ้าเราไปกด buy ตรงนี้เนี่ย ตรงข้างบน ถ้าเราไปกด buy เพราะเราไม่รู้มันขึ้นถึงเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่าต่อไปมันจะลง เพราะว่ากราฟมันขึ้นแล้วมีลง เพราะนั้นเราถึงเทรด sell เวลาที่กราฟมันขึ้นไปเยอะๆ เราถึงเทรด sell เพราะเรารู้ว่าต่อไปมันจะลงนะครับ เราไม่รู้มันขึ้นถึงเมื่อไหร่ ถ้าคุณกด buy ไปปุ๊บคุณวืดเลย กดถ้าเกิดเกิดไป buy มันลงมาไป buy buy ตรงนี้ไปวืดเลย เพราะมันอาจจะไม่ไม่คุณไม่สามารถทำได้เพราะกราฟมันเริ่มลง พอมันเริ่มเริ่มลงปุ๊บเนี่ย มันก็ลงมาเรื่อยๆ ลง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  เพราะฉะนั้นถ้ากราฟเวลามันถึงแบบเนี้ยครับ มันถึงจุดของอิ่มตัวมันก็จะเริ่มลงลงลงของมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้อ่า time frame ดีๆดีกว่า แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยทำไมกราฟมันขึ้นเราถึง sell พอมันขึ้นปุ๊บแล้วก็ sell ขึ้นปุ๊บแล้วก็ sell sell เพราะอะไร เพราะต่อไปแบบเนี้ยเราไม่รู้อนาคตเห็นไหมมันก็จะลงแบบนี้ เพราะถ้าคุณไป buy ปุ๊บถ้ามันถึงจุดอิ่มตัวพอดีโดยที่คุณไม่รู้คุณก็เสียไปเลยเพราะมันจะลง เพราะถ้ากราฟมันขึ้นเยอะๆเราถึง sell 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 นะครับผมแต่กราฟมันลงมาเยอะเราถึง buy เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ เหมือนกันพอกราฟมันลงเราก็ buy พอกราฟมันขึ้นเรา sell นะครับ น่าจะเข้าใจได้ เพราะเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ พอเรา sell sell มันก็เป็นกำไรไง พอมันขึ้นเรา sell กำไรพอขึ้นเรา sell กำไรขึ้นเราเรา sell กำไรแบบเนี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเรา buy ถ้าเกิดกราฟมันขึ้นแล้วเราไป buy แล้วเกิดมันไม่ขึ้นนะมันลงมาเราก็ขาดทุนนะครับผม เข้าใจเนาะ <laughs> ก็คือถ้ากราฟมันขึ้นเรา sell ถ้ากราฟมันลงเรา buy นะครับผม ทีนี้วันนี้ที่จะสอนก็คือ ผมมีอีกเทคนิคนึงสำหรับมือใหม่ก็ได้ หรือใครก็ได้ แบบไม่ต้องใช้ indicator อะไรเลย แค่หายอดเดิมจุดสูงสุดเดิม อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับผม หนึ่งจุดสามหกเก้าสองเก้า ตรงนี้นะ ตัวเลข หนึ่งจุดสามหกเก้าสองเก้า นะครับ หนึ่งจุดสามหกเก้าสองเก้า นะครับ ผมผมจะทำให้ดูนะครับ จากจุด high เดิมนะ high เดิม หนึ่งจุดสามหกเก้าสองเก้า นะ ผมเอามาบวกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับมันจะเข้าเท่ากับ หนึ่งจุดสามหกเก้าสามห้า หนึ่งจุดสามหกเก้าสามห้า นะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราควรจะเข้าเทรด คือมันห่างจากอ่า high เดิมขึ้นมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และราคานี้ เป็นราคาที่หรือบริเวณเนี้ย หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์ ก็ได้ หนึ่งจุดสามหกเก้า ก็ได้ตรงแถวเนี้ย หรือหรือหรือยิ่งสูงขึ้นไปกว่านี้ยิ่งดีนะครับผม ก็คือราคาสูงกว่านี้ขึ้นไปเราเราเข้า sell ได้ แล้วจุดเปิดจะต้องดีด้วย เพราะนั้นพอเราคำนวณแบบนี้ปุ๊บเราได้เราได้อ่า target มา target ราคาที่เราน่าจะเข้า sell หนึ่ง หนึ่งจุดสามหกเก้าสามราคาที่เราได้มาก็คือ หนึ่งจุดสามหกเก้าสามห้า ก็คือขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราต้องหาราคานั้นนะครับ หนึ่งจุดสามหกเก้าสามห้า หรือ หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์ ก็ได้ที่ผมบอกไว้ ก็คือประมาณเนี้ย ทะลุอ่า high เดิมขึ้นไป หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปก็ได้ ประมาณนี้ คือ ทะลุ high เดิมขึ้นไปตรงเนี้ย เป็นบริเวณที่โอเคเราควรจะ sell ได้ หรือตั้ง sell limit ไว้ก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เป็นโอกาสที่กราฟ อ่าสามารถที่จะ rebound แต่เราต้องดูจุดเปิดอีกทีว่าจุดเปิดที่สอนไปเมื่อ สอง คลิปที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่งหนึ่งแปด กับ อี พี หนึ่งหนึ่งเก้า ว่า จุดเปิดจะต้องสวย หรือใครจะตั้ง sell limit ไว้ก็ได้นะครับ แต่แต่ต้อง ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ หรือถ้าจะลงก็เหมือนกัน ก็ต้องอ่าลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา แล้วถึงจะเป็นราคาที่น่า buy นะครับผม ลองเอาไปใช้ดูตรงนี้คือแค่เอาไปใช้ดูสำหรับมือใหม่ก็ได้ หรือคนที่อยากลอง หรือคนที่เทรดแล้วก็ได้เอาไปใช้ได้หมดนะครับผม ก็คือแค่ บวกขึ้นไปจากจุด high เดิม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบลงมาจาก low เดิม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อหา target ราคาที่เราควรจะเข้าเทรดนะครับผม นี่ให้เอาไปลองดูเนาะ ลองทำดูก่อน ลองฝึกดู ยังไม่ต้องฝึกในเงินจริงก็ได้ ลองฝึกใน demo ดูก่อนนะครับผม แต่ให้เอาไปใช้ดูนะครับ แค่หา high เดิมนะครับ high เดิมยอดล่าสุดก็ได้ หรือจะยอดตรงนี้ก็ได้ บริเวณนี้นะครับ ก็คือบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตามที่ให้ดูในเครื่องคิดเลขตะกี้นี้เลยนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับผม เอาไปลองใช้ดู ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม ราคาเหนือเหนือ high เดิม ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่อยพิจารณาที่จะเทรด ยิ่งสูงเท่าไหร่ขึ้นไปยิ่งดีนะครับสำหรับถ้าจะ buy ยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี ต่ำลงมาให้ต่ำกว่าอ่า low เดิม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำลงมาเท่าไหร่ยิ่งดีกว่าราคา target ที่เราคิดไว้ก็ยิ่งดีนะครับผม โอเคนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าอยากให้ลงคลิปเพิ่มหรือมีเทคนิคดีๆอะไรเพิ่มเติมก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ถึงพันวิวแล้วถึงจะลงคลิปเพิ่มให้นะครับณตอนนี้ก็มี อี พี นี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ก็เทคนิคนี้ก็ฝากไว้ให้เอาไปลองใช้ดูนะครับผม โอเคนะครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ